เริ่มค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ พามาอัปเดตในช่องของเพจ Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ทางช่องฟ้าช่องแดงนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมาไลฟ์สดในช่องของตัวเองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาช่วงเย็นประจำทุกๆวันนะครับสำหรับใครที่มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพเสียงนิดนึงนะครับ ภาพเสียงชัดเจนไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่ง รันโปรแกรมนะครับเพิ่งรันโปรแกรมใหม่ นะครับ เดี๋ยวขอเช็คบ้านฟ้าก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็อัพพาดู สต็อกนะครับในสาขาหัวเรือของเรานะครับ ในสาขาหัวเรือว่ามีคันไหนรุ่นไหนที่เข้ามาแล้วบ้างนะครับ มีคันไหนรุ่นไหนที่เข้ามาแล้วบ้างนะครับ ทางช่องฟ้าไม่ขึ้นไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเราดูที่ช่องแดง
แชร์ด้วยนะคะแชร์ด้วย ได้หรือยัง
อ่าสักครู่นะครับ มาแล้วมาแล้วครับ โอเค นะครับ สวัสดีครับโอเค สัญญาณชัดเจนนะมาเดี๋ยวพาชมคันแรกกันก่อนเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราพาดูคันแรกกันก่อน คันนี้เพิ่งมาจอดเมื่อคืนนี้เองนะครับ เอามาจอดเมื่อคืนก็วันนี้ก็มาทำคลิป เดี๋ยวจะลงคลิปสั้นให้นะครับ พาชมไลฟ์สดเรียวๆกันก่อน เป็น Ford Next Gen Ranger นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้สวยมากมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ ที่สำคัญ คันนี้ได้สีเทาสวยๆนะครับ ผมบอกเลยว่าสีนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาและบอกเลยว่าสีนี้ดูสวยดูดีมากๆนะครับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง บอดี้โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะครับราคาสุดคุ้มเลย วันนี้ผมให้ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกใหม่ เก้าแสน กว่านะครับ บอกเลยว่าของแต่งจัดให้คุ้มๆอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะนี่ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับได้กระจังหน้าที่เป็นโลโก้ตัวหนังสือ Ford นะครับ แล้วก็ตกแต่งชุดครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับนี่ ให้มันรับกับตัวโลโก้ดูสวยดูหล่อลงตัวนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบตัวตัว C นะเป็นโฉม Next Gen แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูออโต้นะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ สี่ ประตูออโต้ เอ็กซ์ แอล ที เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ อ่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล ภายในบอกเลยว่าสวยกิ๊บมากๆนะครับ รถ มือเดียวป้ายแดงไม่เพียง สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโล รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์ออโต้ หก สปีด ออปชั่นครบ จัดเต็มให้นะครับ ภาษี ไม่ขาดนะครับ เล่มพร้อม อ่า สวยๆ เนียบๆนะครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับ ทั้งภายในและภายนอก สวยกริบสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน เนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ นี่คันนี้เป็นแบบ push start นะครับ เป็นขับสองออโต้นะครับ เป็นขับสองออโต้ มีอ่า wireless charge ให้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ มี อ่า paddle shift ที่เพิ่มเสียง เอ้ย เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะครับ ตรงนี้
ใช้ได้ปกตินะคะ wireless charge นะ
อ่า wireless charge ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
เลขไมล์เลขไมล์เท่าไหร่
สี่หมื่นหกพัน กิโลนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโล สวยๆ เนียบๆนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หุ้มหนังมาให้ เนี่ย ฟอร์ดเขาดีไซน์มาค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ ทั้งตัว อ่า Ranger และก็ Raptor เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมไหน
สวัสดีสาม user นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณพัชรีมาก่อนเพื่อนเลยนะ พี่พี่สายฝนของเรา
อ่า สวัสดีแม่บ้านฝนครับ อันตอนนี้ก็ห้าโมง
user แล้ว
น่าจะเลิกงานพอดีนะครับ น่าจะเลิกงานพอดี ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของรถเข้าใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ford Ranger เอง หรือว่าจะเป็นกระบะทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ สามารถ walk in เข้ามาชมตัวรถคันจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สาขาหัวเรือนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งสาขาเปิดใหม่ของเรานะครับ มา มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่คือออปชั่นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ นี่ให้มาครบๆเลยนะครับ แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็ที่พักแขน เดี๋ยวนะ เปิดออกมานิดนึง อ๋อคือเปิดยากเลย โอเคนะครับ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้นะครับ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะครับ ไม่ไม่ค่อยสบายนะครับ แพ้อากาศ
หก user แล้วนะคะหก user แล้ว
<laughs> สวัสดีทั้งหก user หรือว่าใครที่เข้ามาไม่ทันก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ผ่านช่องแดงช่องฟ้านะครับ อันนี้ก็ไลฟ์สดมี เพิ่มเติมสามารถดูย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทักทายได้อยากชมคันไหนรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะ วันนี้ก็เอามาให้ชมหนึ่งคันก่อนนะครับหนึ่งคันก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดเรียงให้เป็นตัว Revo Z Edition ตัวเตี้ยนะครับ ใครหาราคาดีๆนะครับ บอกเลยว่าที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สาขาหัวเรือเราคัดพิเศษให้ แล้วก็ปรับราคาโปรโมชั่นให้กับ เอฟ ซี ทุกคันนะครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆ
ด้วยนะคะพาคนบนด้วยนะแปด
อ่า
user แล้วนะคะ
นี่นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอลอี
สวยมาก
ดีสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ คันนี้สวยมากนะล้างจอดขายได้เลยนะครับ
เขาบอกว่าสวยจนไม่ต้องเก็บงานเลย
อ่า ใช่ครับผม นี่แล้วก็คันนี้ได้ยาง บี เอฟ Goodrich ด้วยนะครับ เป็นยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับแม็กยางสวยๆเนี้ยบๆนะครับสวยๆเนี้ยบๆพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานใครหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่ ย้ำราคากันอีกครั้งนะ Ford Ranger Next Gen ปี สองพันยี่สิบสอง นะไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโล เอาไปราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจยกหูโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง นะครับ หรือว่าเข้ามาดูตัวจริงมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สาขาหัวเรือนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดต โซนด้านหน้ากันนะครับ ก็จะมา ไลฟ์สดให้ชมนะครับ แต่ละคันที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ กำลังดูอยู่นะครับกำลังดูอยู่ มีรุ่นไหนที่ถูกใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาชม รายละเอียดแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาเดินชมบรรยากาศแล้วก็อัปเดตกันก่อนนะครับ ว่ามีรุ่นไหนที่ยังอยู่บ้างนะครับ นี่สำหรับใครที่ วัยรุ่น <coughs> สำหรับใครที่หา X Series อยู่นะครับนี่ มีให้เลือกทั้งตัวแคปแล้วก็สี่ประตูเลยนะครับมีให้เลือกทั้งแคปแล้วก็สี่ประตู นะครับตัว X Series สีขาวสวยๆโฉมยอดนิยมนะถ้าเป็น D-Max ต้อง X Series นะผมบอกเลยนะครับแต่งให้ครบหล่อจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นโฉมปี ตัวแคปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแคปปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่งรอบคันนะครับสวยๆแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นสี่ประตูก็ สี่แสนเก้า อ่าขอไป ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เพิ่มมาอีกนิดนึงได้สี่ประตูนะเพิ่มมาอีกนิดนึงได้สี่ประตูเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ทั้งสองคันนะครับชอบคันไหนก็มาเลือกดูกันได้หรือว่าจะเป็น Revo Z Edition นะครับ Revo Z Edition เรามีให้เลือกครบทุกรุ่นทุกสีเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวอ่า Entry นะครับหรือว่าตัวรุ่นมิดสี่ประตูก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับอยากได้แบบไหน inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตพาชมบรรยากาศที่สาขาหัวเรือของเรานะไม่ไม่ได้มีเฉพาะรถกระบะนะครับรถตู้อ่า รถครอบครัวนะครับรถตู้ฮุนไดอย่างเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็นกระบะที่เป็นกระบะสมรรถนะสูง Ford Raptor นะครับ นี่ อันนี้จะเป็น Raptor โฉมแรกนะครับ Raptor ก็มีครบทุกทุกรุ่นนะครับ Raptor ก็มีครบทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งตัวโฉมแรกหรือตัว Next Gen ที่เป็นตัวเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับ มีครบทุกรุ่นทุกบล็อกให้เลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ สนใจก็ฝากไว้ด้วยสาขาหัวเรือเป็นสาขาใหม่ของเรา วันนี้ก็มาไลฟ์สดอัปเดตนะพาชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ แล้วก็อัปเดตสต็อกเพิ่มเติมให้สำหรับใครที่สนใจนะครับเดินผ่านคันไหนอยากดูรุ่นไหนคันไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าทักแชททัก inbox มาได้เลยนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนพรุ่งนี้จะมาพบเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลาสักประมาณสี่โมงเย็นนะครับ น่าจะพอดีสี่โมงเย็นมันจะไม่ร้อนเกินไปนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ